คุณผู้ชมคะแม้ว่าเกาหลีใต้จะไม่ได้มีอิทธิพลต่อกัมพูชามากเท่ากับจีนหรือว่าสหรัฐแต่อำนาจของเกาหลีใต้ในการกดดันกัมพูชามองข้ามไปไม่ได้ค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อกระแสความไม่พอใจในหมู่ชาวเกาหลีใต้เพิ่มมากขึ้นจนทำให้รัฐบาลต้องขยับตัวแล้วก็ยื่นมือเข้าไปในกัมพูชาเพิ่มมากขึ้นค่ะ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเกาหลีใต้ประกาศให้แผนช่วยชาวเกาหลีใต้ที่ถูกควบคุมตัวอยู่ในกัมพูชาทั้ง หกสิบสาม คนได้กลับบ้านเนี่ยเป็นภารกิจอันดับแรกนะคะและตั้งเป้าที่จะทำภารกิจนี้ให้สำเร็จภายในหนึ่งเดือนค่ะหลังจากมีรายงานว่าชาวเกาหลีใต้กลุ่มนี้ถูกทางการกัมพูชาจับกุมตัวในปฏิบัติการกวาดล้างศูนย์หลอกลวงออนไลน์ช่วงเดือนกรกฎาคมถึงกันยายนที่ผ่านมาความเคลื่อนไหวนี้เกิดขึ้นทันทีนะคะหลังจากผู้นำเกาหลีใต้นั่งหัวโต๊ะร่วมประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้โดยขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเร่งช่วยเหลือชาวเกาหลีใต้ที่ตกเป็นเหยื่อขบวนการอาชญากรรมและถูกหลอกไปทำงานที่กัมพูชาโดยอีแจมยองให้คำมั่นว่ารัฐบาลจะดำเนินมาตรการทุกอย่างที่ทำได้ทันทีค่ะเพื่อรับประกันความปลอดภัยให้กับพลเรือนหลังจากการลักพาตัวในกัมพูชาทำอันตรายอย่างมากให้กับชาวเกาหลีใต้ซึ่งตัวเลขผู้ที่ได้รับผลกระทบมีจำนวนไม่น้อยค่ะ ถ้ารวบรวมข้อมูลจากรายงานของสื่อท้องถิ่นในช่วงหลายวันที่ผ่านมาจะพบนะคะว่าปฏิทินงานของทางการเกาหลีใต้แน่นจริงๆคุณผู้ชมเริ่มตั้งแต่เมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วรัฐมนตรีต่างประเทศ ได้เรียกตัวเอกอัครราชทูตกัมพูชาเข้าพบเพื่อประท้วงนะคะและร้องขอให้กัมพูชาเร่งปราบปรามการหลอกทำงานและอาชญากรรมอื่นๆในประเทศค่ะส่วนสัปดาห์นี้นอกจากจะมีการประชุมเจ้าหน้าที่แล้วเนี่ยทางการยังเตรียมส่งคณะทำงานร่วมที่ประกอบไปด้วยเจ้าหน้าที่ระดับสูงในกระทรวงการต่างประเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติและหน่วยงานข่าวกรองเดินทางไปกัมพูชาในวันนี้ด้วยนะคะสัปดาห์หน้าแน่นเช่นกันคณะกรรมาธิการกิจการต่างประเทศของสภาเกาหลีใต้เตรียมร่วมประชุมที่สถานเอกอัครราชทูตในกรุงพนมเปญเพื่อประเมินสถานการณ์ในพื้นที่และในวันถัดมาตำรวจเกาหลีใต้เตรียมหารือกับตำรวจกัมพูชานะคะเพื่อหามาตรการป้องกันซึ่งในตอนนี้เนี่ยทั้งสองประเทศตกลงที่จะมีการจัดตั้งคณะทำงานร่วมเพื่อสืบสวนคดีที่ชาวเกาหลีใต้ตกเป็นเหยื่อแล้วค่ะ เกาหลีใต้ถือเป็นหนึ่งในหลายๆประเทศทั่วโลกนะคะที่พลเมืองถูกหลอกให้มาทำงานที่ศูนย์สแกมเมอร์ซึ่งผุดขึ้นราวดอกเห็ดในหลายเมืองของกัมพูชาแต่คดีที่ทำให้ปัญหานี้ กลายเป็นข่าวใหญ่ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานั่นก็คือกรณีนักศึกษาเกาหลีใต้วัย ยี่สิบสอง ปีซึ่งถูกพบเสียชีวิตหลังเดินทางเข้ากัมพูชาไม่ถึงหนึ่งเดือนค่ะนักศึกษาคนดังกล่าวเดินทางไปกัมพูชาเพื่อร่วมนิทรรศการจัดหางานนะคะก่อนจะหายตัวไปซึ่งครอบครัวระบุว่าได้รับการติดต่อจากคนที่มีสำเนียงจีนเรียกค่าไถ่ ห้าสิบ ล้านวอนหรือกว่า หนึ่ง ล้านบาทขณะที่ทางการพบศพของนักศึกษาคนนี้ในเดือนสิงหาคมซึ่งจากการชันสูตรเบื้องต้นพบว่าเสียชีวิตจากภาวะหัวใจวายหลังถูกทรมานอย่างรุนแรงนะคะ ในอีกสามวันถัดมาผู้ต้องสงสัยชาวจีนสามคนค่ะถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมและฉ้อโกงออนไลน์ส่วนอีกสองคนอยู่ระหว่างการตามล่าตัวนะคะแต่การสืบสวนทางคดีกลับไม่คืบหน้าค่ะโดยตำรวจเกาหลีใต้ระบุว่าตำรวจกัมพูชาไม่ค่อยให้ความร่วมมือทำให้คดีล่าช้าและเจ้าหน้าที่เข้าไม่ถึงข้อมูลขณะที่ร่างผู้เสียชีวิตยังไม่ถูกส่งกลับประเทศค่ะ คดีนักศึกษาวัย ยี่สิบสอง ปีคนนี้เป็นเพียงหนึ่งในหลายๆคดีที่เกิดขึ้นในปีนี้เท่านั้นคุณผู้ชมในช่วง หก เดือนแรกของปี สองพันยี่สิบห้า พบชาวเกาหลีใต้ตกเป็นเหยื่ออาชญากรรมในกัมพูชาแล้วกว่า สามร้อย คดีด้วยกันเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดจากปี สองพันยี่สิบสอง นะคะที่มีอยู่ไม่ถึง หนึ่งร้อย คดีค่ะขณะที่ถ้าเราไปดูข้อมูลการแจ้งเหตุลักพาตัวชาวเกาหลีใต้ในกัมพูชาจะพบนะคะว่าตัวเลขเพิ่มขึ้นกว่า สิบ เท่าจาก ยี่สิบเอ็ด คดีค่ะในปี สองพันยี่สิบสาม นะคะเป็น สองร้อยยี่สิบเอ็ด คดีเมื่อปีที่แล้วและในปีนี้นับแค่ช่วง แปด เดือนแรกตัวเลขการแจ้งเหตุลักพาตัวพุ่งสูงทะลุ สามร้อย คดีแซงหน้าปี สองพันยี่สิบสี่ ไปไกลแล้วค่ะ ตอนนี้ทางการเกาหลีใต้ประกาศยกระดับคำเตือนการเดินทางไปยังกรุงพนมเปญและพื้นที่เสี่ยงอื่นๆในกัมพูชาแล้วนะคะพร้อมทั้งร้องขอให้ประชาชนระมัดระวังอย่าตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพซึ่งมักจะเอาเงินแล้วก็สวัสดิการดีๆมาล่อค่ะมิจฉาชีพอาจจะใช้วิธีโฆษณาผ่านสื่อออนไลน์นะคะโดยให้สัญญาว่าจะมีเงินเดือนให้ค่ะเดือนละ แปดถึงสิบห้า ล้านวอนหรือสูงสุดแต่ สามแสนสี่หมื่น บาทต่อเดือนให้ตั๋วเครื่องบินและที่พักฟรีแถมไม่ต้องมีทักษะพิเศษอะไรก็มาทำงานได้เหล่านี้คุณผู้ชมเป็นรูปแบบการหลอกไปทำงานสุดคลาสสิกค่ะที่ทำให้พลเมืองของหลายชาติตกเป็นเหยื่อมานักต่อนักค่ะ แม้ว่าในตอนนี้เกาหลีใต้จะกดดันโดยตรงไปยังรัฐบาลกัมพูชาแต่ในอีกด้านก็แสดงความตั้งใจนะคะที่จะยกระดับความร่วมมือกับหลายชาติในอาเซียนเพื่อปราบปรามอาชญากรรมข้ามแดนให้ได้มีประสิทธิภาพค่ะซึ่งเกาหลีใต้นอกจากจะจัดการในกัมพูชาแล้วยังเตรียมสาวมาถึงความเชื่อมโยงกับขบวนการอาชญากรรมในเกาหลีใต้เองด้วยคุณพิมพิมลคุณจชตาเรียกว่าเกาหลีใต้เองตั้งเป้าปราบขบวนขบวนการนี้ทั้งระบบนะคะซึ่งถ้าทำได้จริงๆก็คงจะดีไม่น้อยค่ะ